ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ เวลาประมาณ 11 โมงเช้า ที่จะมาพบกับเราบริษัทหลักทรัพย์ AIRA จำกัดมหาชน นะครับ ที่จะมาทำการ วิเคราะห์ภาพรวมนะครับรวมถึงการตอบคำถามสำหรับท่านนักลงทุน นะครับ ซึ่งหุ้นรายตัวเพื่อเป็นการปรับพอร์ต ปรับกลยุทธ์นะครับของนักลงทุนนะครับ ซึ่งท่านนักลงทุนทุกท่านสามารถส่งคำถามกันมาได้เลยนะครับ ที่ Facebook ของ AIRA ได้โดยตรงเลยนะครับ จะทำการตอบคำถามให้ถึงเวลาประมาณ 11 โมงครึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมตลาดเข็มขัดสั้นเป็น แถบๆเลยนะครับ เมื่อวานนี้ วันแรกเปิดมาแหม นึกว่าตลาดเข้าสู่ภาวะกระทิงเต็มๆ ดันมาเจอ เมื่อวานเจอ reversal pattern เฉยเลยนะครับ อุตส่าห์ตั้งทรงมาสวย สรุปไม่มีแล้วนะครับ January Effect เนี่ยครับเมื่อวาน ตลาดขึ้นมาอย่างสวยงาม ดันมี กลายเป็นไต star ก็ได้นะครับ ไต star หรือ evening star ก็ได้นะครับ ซึ่งมันเป็น reversal pattern เป็นสัญญาณของการปรับฐาน ต้องดูว่าจะปรับฐาน แรงไม่แรงแค่ไหนนะครับ ก็เคยมีตรงนี้ทีหนึ่ง error นะครับ error ไปทีหนึ่งก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ตลาดจะดีได้ก็ต่อเมื่อ กลับไปยืนเหนือ 1,670 จุดได้ ไม่งั้นก็เข้าสู่โหมดของการปรับฐาน นะครับ ซึ่งเดี๋ยว บ่ายนี้ก็จะมีลุ้น นะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อว่า เขาไม่กล้าล็อกดาวน์แล้วแหละรอบนี้ เพราะว่าโอไมครอนมันไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมาย นะครับ ก็อาจจะมีพอไม่ล็อกดาวน์อาจจะเด้งขึ้นวูบหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นอาจจะซึมลงอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันติดเสาร์อาทิตย์แล้วต้องมาถอยออกมาดูอีกทีนึงนะครับว่าเป็นยังไง ครับ ก็ ยากอยู่ แต่รอบนี้เนี่ยกลุ่มแบงค์ ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ แบงค์ แทบจะไม่ลงเท่าไหร่เลยนะครับ แล้วก็มาถึงบ้านปู คึก ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ วอลุ่มมหาศาลเลยนะครับ ก็เป็นผลมาจากทางอินโดนีเซียเขาห้ามส่งออกถ่านหินนะครับ เลยทำให้ถ่านหินเนี่ยราคาขึ้นเลยนะครับ นะครับถ่านหินขึ้นไป190กว่าเหรียญนะครับก็เลยบ้านปูก็เลยคึก ก็น่าจะกลับขึ้นไป11บาท70 11บาท80ได้นะครับสำหรับบ้านปู เพราะข่าวนี้ถือว่าเป็นข่าวค่อนข้างที่มีนัยสำคัญต่อระดับราคามาก พอสมควร เรามาดู คุณปัทมนสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับคุณชัยรัตน์ถามหุ้น K-Bank นะครับ ก็ เช่นเดียวกันนะครับ K-Bank ก็เจอ Evening Star เช่นเดียวกันนะครับก็สั้นๆรอ rebound นะครับ ถ้าบ่ายมี rebound นะตั้นจะอยู่134 114 114.5 นะครับก็อยากให้ขายสั้นๆขายไปก่อนแต่ถ้าเกิดถือยาวได้ก็โอเคอีกเรื่องหนึ่งเพราะยังไงมองปีนี้เป็นปีของแบงก์อยู่แล้ว นะครับ ปัทมนถาม ปูนใหญ่ ก็ย่อลงมาอีกนะครับแนวรับก็อยู่ตรงนี้ครับ382 380นะครับแต่ราคามันเริ่มเข้าสู่ทิศทาง เนี่ย ถ้ายืนตรงนี้ได้เนี่ยยืนยันนะครับนี่คือเส้น25วัน นะครับเส้น25วันตอนนี้อยู่ประมาณ382 383เนี่ย นะครับยืนได้ก็จะเป็นการยืนยันว่าก็เปลี่ยนแนวโน้มเข้าสู่แนวโน้มขาขึ้นได้แล้วนะครับ กำลังทดสอบแนวโน้มระยะกลางอยู่ครับ เอ็กโก้ sideway short term negative ด้วย นะครับ ก็แนวรับจะอยู่171ถ้าเอาไม่อยู่อาจจะถอยลงมา165เลยนะครับ166ถามเบม ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่พออย่าหลุดแนวรับด้วยนะครับ 8 บาท 30ถ้าทางจะหลุดอ่ะ หลุดก็ไปลุ้นกันใหม่ที่8 บาท 15นะครับ ครับสวัสดีครับคุณสาคร ครับสวัสดีครับคุณน้อย แฟนคนสำคัญเลยนะครับ คุณซีมน TTB โอ้เดี๋ยวนี้มัน แหว่งและออเป็น reversal pattern เกิดขึ้นเลยนะครับ แท่งเขียวใหญ่ รอบนี้เขาไม่ได้มาเล่นๆนะมาจริงๆอันนี้ก็เป็น bullish engulfing นะครับ ก็กลับไปลุ้นข้างบนใหม่นะครับ150 148 150ถือยาวก็ได้นะครับตัวนี้ ปีนี้แบงก์น่าถือยาว Z อ้าว หลอกเหรอ ตัวตลาดไม่ค่อยดีนี่ชอบตีเบรกแล้วหลอก เป็นสัญญาณขายนะครับ Evening Star เหมือนกัน แนวรับอยู่21 บาท 10คุณธนพร อ๋อไม่ใช่ คุณมินนี่เหรอครับถามโซล่า อ้าว ลงยาวเลยนะครับหลุดแนวรับไปแล้ว หลุดแบบ breakaway gap ด้วยนะ เจออย่างนี้ต้องขายตามนะครับ กดไลค์กันกด love กันใหญ่เลย รอบนี้สผ.ก็สวยนะครับ เด่นเลย เป็นผลมาจากราคาแก๊สขึ้นด้วยนะครับสผ.เขา หลายคนนึกว่าเขาเป็นน้ำมัน จริงๆเขาขุดแก๊สขายนะครับเพียงแต่ว่าเวลาโค้ด NAV เขาเนี่ยเขาจะแปลงจากน้ำมันจากแก๊สไปเป็นน้ำมันนะครับจะใช้ราคาน้ำมันแปลงเป็น NAV ลุ้นนะครับ 125.5 เบรกได้นี่ยาวนะครับมีโอกาสสูงด้วย นะครับ นักลงทุนยังสามารถส่งคำถามเข้ามาได้นะครับ ยังมีเวลาเหลือนะครับ ครับถามโอเชียนเหรอ O C E A N โว all time high หรือเปล่า ก็ let profit run นะครับ let profit run เอาเส้น25วันเป็นตัว run นะครับ แต่ตอนนี้หายมันเยอะอยู่นะ25วันยังอยู่บาท80อยู่เลย มัน overbought นะครับระวัง อาจจะปรับฐานแล้วค่อยๆขึ้นต่อนะครับ short term อาจจะ take profit ไปก่อน นะครับ ครับคุณนรีเดช ถาม AH โอ้ย กำลังจะหลุด25วันลงมาแล้วนะครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขา run trend เป็นขาขึ้น ถ้าหลุดมาต้องเป็นจุด stop loss นะครับ ตอนนี้25วันมัน26 บาทแล้วนะครับ คุณนุ้ยเหรอครับซิสโก้ ก็พัก กำลังปรับฐานนะครับแนวรับอยู่ 94.50 บาท เก่งมากนะครับตัวนี้ ก็ sideway นะครับ ตอนนี้ปรับฐานอยู่ sideway ข้างบนคือ70ข้างล่างคือ62 60 61ประมาณนี้นะครับ61ถามไทยลีเหรอ THERL เอ้าไม่ใช่ไทยลี THREL โว้ เอาไทยลีเอาเป็นมันเปลี่ยนชื่อ หัวบอลแล้วนะครับขึ้นแรงไปแล้วนะครับก็น่าจะ take profit ไปก่อน short term น้องเมย์ วันนี้ถามอะไร TRC โอ้น่าขายแล้วครับมัน เจอดาบปักวิญญาณหลายแท่งเลยนะครับ BE8 ด้วยหุ้นอะไรฮะ โอ้โดนจับปักวิญญาณแท่งเบลเลอร์เลย นะครับแนวรับอยู่ 38.50 บาทนะครับ ต้องตอบเร็วหน่อยแล้วนะถามมาเยอะ อันนี้ไม่มีความเห็นแล้วครับ ขึ้นซะแบบรู้แต่ว่ามัน overbought มากนะครับ Advance อยู่ในรับแล้วนะครับ เอาอยู่ไม่เอาอยู่ เขาแล้วเอาอยู่นะ แต่รอบนี้เหมือนจะเอาไม่อยู่เพราะว่าไอซ์ไซชี้นำว่าหลุดนะครับ แนะนำขายนะครับ เราขายได้วันจันทร์แล้วมั้ง หลุดแล้วล่ะหลุดทรง ศิลาวัน SAK ไม่สวยอ่ะ น่าจะหลุดแนวรับด้วยนะครับ อินทัศ ไม่สวยเหมือนกันอินทัศ แนวรับอยู่ข้างล่างนะครับ73 บาท โอเคตอบครบทุกคำถามแล้วนะครับ ดูตลาดรวมนิดนึง ก็ไม่มีอะไร ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวรอ ทาง คุณหมอแถลงนะครับว่ายังไงอาจจะมีเด้งขึ้นอีกวูบหนึ่ง เด้งแล้วก็ขายก่อนนะครับโอเคครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ